สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับวันนี้ก็มีข่าวสารเงินเยียวยามาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของกลุ่มเปราะบางเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุแล้วก็อีกกลุ่มที่จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะครับก็คือกลุ่มของเด็กนะครับซึ่งทางรัฐบาลได้มีการอุดหนุนเงินประจำเดือนนะครับใครลงทะเบียนผ่านเกณฑ์ของรัฐบาลก็จะมีการโอนเงินให้นะครับเป็นจำนวน600 บาทเข้าบัญชีทุกเดือนแต่ว่าก็ยังมีเสียงเรียกร้องนะครับว่าสำหรับเงินเด็กมีการจ่าย600 บาทมานานมากแล้วนะครับไม่เคยมีการปรับเพิ่มให้เลยดังนั้นนะครับจึงมีการผลักดันของภาคประชาชนโดยมีการยื่นหนังสือนะครับต่อนายณัชชาบุญยะชัยอินทสวัสดิ์นะครับประธานคณะกรรมการกรรมาธิการสวัสดิการสังคมสภาผู้แทนราษฎรนะครับแล้วก็ยื่นหนังสือต่อประธานคณะกรรมาธิการการศึกษาจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณสภาผู้แทนราษฎรนะครับนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิและคณะนะครับเพื่อที่จะเสนอเพิ่มเงินให้กับเด็กกลุ่มเปราะบางเป็น 3,000 บาทต่อเดือนนะครับเนื่องจากเงิน600ที่ได้รับอยู่กันมานานมากนะครับไม่สอดคล้องกับค่าใช้จ่ายในปัจจุบันส่วนผู้สูงอายุก็มีข่าวดีเช่นกันนะครับสำหรับโครงการแจกเงินให้กับผู้สูงอายุเดือนละ 3,000 บาทก็มีความคืบหน้าไปอีกนะครับเมื่อสภาได้ทำหนังสือตอบกลับมาแล้วแล้วก็เตรียมนำร่างพรบฉบับนี้ส่งให้นายกเศรษฐารับรองเพื่อนำไปให้สภาพิปรายก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าไปมากเลยทีเดียวก็เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดของเรื่องนี้ทั้งหมดกันได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับถ้าท่านชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ถึง1,000 ไลค์นะครับท่านอื่นก็จะได้รับชมคลิปข่าวสารนี้ด้วยนะครับรับชมแล้วนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเห็นด้วยกับเรื่องนี้หรือไม่นะครับก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับเครือข่ายเด็กภาคประชาชนยื่นหนังสือต่อนายณัชชาบุญยะชัยอินทสวัสดิ์ประธานคณะกรรมาธิการสวัสดิการสังคมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อเสนอให้เพิ่มเงินกลุ่มเปราะบางเด็กเล็กเป็น 3,000 บาทต่อเดือนโดยชี้ว่าเงินเด็กได้รับมา600 บาทนานมากแล้วส่วนข่าวดีผู้สูงอายุบำนาญ 3,000 บาทเตรียมยื่นหนังสือให้นายกรับรองเพื่อเข้าสภาอภิปรายต่อไปนะครับ ก็เป็นข่าวสารจากเพจ VFair นะครับได้โพสต์ข้อความดังนี้นะครับ สวัสดิการเด็กถ้วนหน้าไม่ใช่สงเคราะห์นะครับ VFair เครือข่ายร่วมกับเครือข่ายเด็กเท่ากันยื่นหนังสือแก่กรรมาธิการสวัสดิการสังคมและกรรมาธิการติดตามงบนะครับ เมื่อวันที่ 18 มกราคม 2567 VFair เข้าร่วมเครือข่ายเด็กเท่ากันยื่นหนังสือแก่กรรมาธิการสวัสดิการสังคมและกรรมาธิการการศึกษาจัดทำและติดตามงบประมาณเพื่อเป็นการติดตามและผลักดันนโยบายรัฐสวัสดิการเด็กเล็กถ้วนหน้าไม่ใช่สงเคราะห์นะครับโดยมีณัชชาบุญยะชัยอินทสวัสดิ์ประธานกรรมาธิการสวัสดิการสังคมและรัชนกศรีนอกโฆษกกรรมาธิการศึกษาและจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณที่เป็นผู้เข้ารับหนังสือนะครับ สุนีชัยรสกล่าวว่าในการร่างงบประมาณปี 2567 ของรัฐบาลเศรษฐาทวีสินที่มีการจัดสรรงบประมาณด้านสวัสดิการเด็กเล็กที่ได้รับอุดหนุนเพียง 2.4 ล้านคนจากเด็กเล็กทั้งหมด 4.2 ล้านคนด้วยวงเงินเพียง 16,494 ล้านบาททำให้เด็กเล็กจำนวนมากไม่เข้าถึงสิทธิ์ทางเครือข่ายจึงมีข้อเสนอต่อกรรมาธิการทั้ง2ชุดก็คือ 1. ผลักดันให้รัฐมีนโยบายเงินอุดหนุนเด็กเล็กถ้วนหน้าไม่ใช่แค่สงเคราะห์คนจน 2. ประสานเชิงนโยบายให้เกิดความร่วมมือของหน่วยงานของภาครัฐ 3. ให้หน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องจัดทำระบบฐานข้อมูลเด็กเล็กตั้งแต่ 6 เดือนถึง 6 ปีรวมถึงเด็กเล็กที่ยังไม่ได้รับสัญชาติและสถานการณ์ปัญหาทั่วประเทศนะครับเรื่องของข้อจำกัดและการดูพัฒนาศักยภาพเด็กเล็กเพื่อการวางแผนและดำเนินงานที่ไม่ทิ้งเด็กคนใดไว้ข้างหลังนะครับ 4. สำรวจปัญหาอำนาจหน้าที่กฎระเบียบต่างๆที่ยังไม่เอื้ออำนวยต่อการกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและการจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติม 5. รวมถึงให้การสนับสนุนการจัดสรรงบประมาณด้านสวัสดิการสังคมให้เพิ่มสัดส่วนสูงขึ้นทางด้านนายณัชชานะครับก็ได้ให้คำมั่นว่าทางคณะกรรมาธิการเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับแน่นอนว่าต้องดำเนินการติดตามไปถึงต้นตอว่าอะไรทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำตั้งแต่กำเนิดและหลังจากรับหนังสือแล้วนะครับทางเราก็พร้อมจะประสานงานต่อในการจัดทำระบบงบประมาณหากมีการตกหล่นกันตั้งแต่เริ่มต้นเราจะไม่มีปลายทางที่มันสำเร็จได้เลยนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับสวัสดิการเงินอุดหนุนเด็กเล็กเพื่อการเลี้ยงดูเด็กเล็กเกิด 0-6 ปีที่ได้รับเงินอุดหนุนเดือนละ600 บาทซึ่งมีเด็กจำนวนทั้งหมด 4.2 ล้านคนเข้าถึงเพียง 2.4 ล้านคนเนื่องจากมีการกำหนดเกณฑ์นะครับการสำหรับครอบครัวที่มีรายได้ต่ำกว่า 100,000 บาทต่อปีทางวีแฟร์นะครับจึงเสนอให้มีสวัสดิการเงินอุดหนุนเด็กเล็กถ้วนหน้าเป็น 3,000 บาทต่อเดือนนะครับเพื่อสร้างฐานให้กับครอบครัวในการเลี้ยงดูเด็กอย่างมีคุณภาพนะครับ ซึ่งทางเพจเด็กเท่ากันนะครับก็ได้โพสต์ข้อความดังนี้นะครับ เครือข่ายเด็กเท่ากันบุกสภายื่นหนังสือกรรมาธิการสวัสดิการสังคมและกรรมาธิการติดตามงบประมาณจัดสรรแถลงข่าววันพฤหัสบดีที่ 18 มกราคมเวลา 11 นาฬิกาคณะทำงานขับเคลื่อนนโยบายสวัสดิการเด็กเล็กทั่วหน้า 450 องค์กรนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์สุนีชัยรสนะครับประธานและคณะการทำงานกว่า 20 คนจากเครือข่ายต่างๆพร้อมเด็กเล็กราว 10 คนเขายื่นหนังสือเพื่อขอให้ติดตามและผลักดันนโยบายเรื่องสวัสดิการเด็กเล็กทั่วหน้าต่อนายณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์ประธานคณะนะครับพร้อมกรรมาธิการสวัสดิการสังคมสภาผู้แทนราษฎรและยื่นหนังสือต่อประธานคณะกรรมาธิการศึกษาจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณนะครับสภาผู้แทนราษฎรนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิและคณะนะครับเพื่อขอให้ติดตามงบประมาณปี 2567 เรื่องจัดสรรสวัสดิการเด็กทั่วหน้าแล้วก็ผลักดันให้รัฐบาลกำหนดไว้ในร่างงบประมาณปี 2568 นะครับโดยทางเพจก็ได้โพสต์นะครับเครือข่ายเด็กเท่ากันบุกสภายื่นหนังสือกรรมาธิการสวัสดิการสังคมและกรรมาธิการติดตามงบประมาณและจัดแถลงข่าววันพฤหัสบดีที่ 18 มกราคมเวลา 11 นาฬิกาณสภาผู้แทนราษฎรอาคารรัฐสภานะครับสามเสนกรุงเทพก็มอบหนังสือนะครับต่อนายณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์นะครับประธานคณะกรรมาธิการนะครับด้านสวัสดิการและสังคมนะครับเพื่อให้จัดสรร สวัสดิการเด็กเล็กทั่วหน้านะครับผลักดันให้รัฐบาลกำหนดไว้ในงบประมาณปี 2568 แจกให้เด็กคนละ 3,000 บาทนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีด้านเงินเด็กนะครับก็มีการผลักดันให้เพิ่มเงินเด็กจาก 600 เป็น 3,000 บาทโดยทางเพจนะครับได้ชี้ว่าเงินเด็กที่ได้รับอยู่ 600 บาทนั้นก็รับกันมานานมากนะครับไม่เคยปรับเพิ่มไม่เลยซึ่งเงินที่ได้รับนะครับในปัจจุบันไม่สอดคล้องกับค่าใช้จ่ายในทุกวันนี้นะครับด้านผู้สูงอายุก็มีข่าวดีเช่นเดียวกันนะครับเมื่อสภาตอบกับหนังสือแล้วนะครับที่ภาคประชาชนได้ยื่นที่สภาเพื่อเพิ่มเงินให้กับผู้สูงอายุเป็น 3,000 บาททางสภาก็เตรียมนำร่างกฎหมายให้นายกรับรองเพื่อเข้าสภาต่อไปนะครับโดยทางเพจบำนาญแห่งชาติก็ได้โพสต์ข้อความความคืบหน้าของเรื่องดังกล่าวนะครับสืบเนื่องจากพระราชบัญญัติผู้สูงอายุบำนาญแห่งชาตินะครับเป็นร่างที่มีการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องทางสภาเลยทำจดหมายมาแจ้งนะครับถ้าไม่มีอะไรคัดค้านทางสภาก็จะส่งร่างกฎหมายให้นายกรับรองก่อนเข้าสภานะครับซึ่งหากรับรองแล้วไม่มีปัญหาอะไรก็จะนำให้สสในสภาอภิปรายเพื่อออกเป็นกฎหมายแจกให้กับผู้สูงอายุเดือนละ 3,000 บาทต่อไปนะครับซึ่งจริงๆแล้วถ้ารัฐบาลมีความตั้งใจจริงนะครับเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับข่าวดีสำหรับกลุ่มเปราะบางเด็กเล็กนะครับภาคประชาชนยื่นหนังสือที่สภาเสนอเพิ่มเงินเด็กจาก 600 เป็น 3,000 บาทโดยชี้ว่าเงินเด็กที่ได้อยู่ 600 นั้นได้รับกันมานานมากไม่เคยปรับให้เลยนะครับควรที่จะปรับให้แล้วเพราะที่ได้รับอยู่ในปัจจุบันไม่สอดคล้องกับค่าใช้จ่ายนะครับด้านผู้สูงอายุก็มีข่าวดีเช่นเดียวกันเมื่อสภาเตรียมนำร่างพรบบำนาญ 3,000 บาทให้นายกรับรองเพื่อเข้าสภาต่อไปนะครับก็หวังว่านายกจะทำเพื่อประชาชนบ้างนะครับสุดท้ายนี้คิดเห็นกันอย่างไรก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารการเยียวยานะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ